Welcome back สู่ช่อง MotoPulse-b2r วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตำนาน 2 ล้อที่ยังคงมีชีวิตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Honda Super Cub รุ่นปี 2026 รถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเรียบง่าย ความทนทานและเสน่ห์ที่อยู่เหนือกาลเวลาตั้งแต่วันแรกที่ SuperCub ถือกำเนิดมันได้เปลี่ยนวิธีการเดินทางของผู้คนทั่วโลก และในปี 2026 นี้ Honda ก็ยังคงรักษาหัวใจของความคลาสสิกเอาไว้ พร้อมเติมเทคโนโลยีและความสะดวกสบายให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่อย่างลงตัว ใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ใช้งานทุกวัน ขี่สบายดูแลง่ายประหยัดและมี story ในตัวเองรุ่นนี้คือชื่อที่หนีไม่พ้นอย่างแท้จริง ภาพลักษณ์ของ Honda Super Cub 2026 ยังคงชัดเจนตั้งแต่แรกเห็นไฟหน้าทรงกลมอันเป็นเอกลักษณ์เส้นสายตัวถังที่ดูสะอาดตาแฟริงหน้าแบบคลาสสิกและโครงสร้างแบบ step-through ที่ขึ้นลงง่ายเหมาะกับทุกเพศทุกวัย สีสันในรุ่นใหม่นี้ถูกปรับให้ดูทันสมัยขึ้น แต่ยังคงกลิ่นอายวินเทจที่แฟนๆคุ้นเคยวัสดุงานประกอบให้ความรู้สึกแน่นหนา สมกับชื่อเสียงเรื่องความทนของ SuperCub เบาะนั่งถูกออกแบบให้นุ่มสบายนั่งได้ยาวไม่เมื่อยเหมาะทั้งการขี่ในเมืองไปทำงานไปเรียนหรือขี่เล่นในวันหยุดสบายๆ ในด้านสมรรถนะ Honda Super Cub 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่เน้นความประหยัดและความทนทานเป็นหลัก เครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองนุ่มนวลขึ้น อัตราเร่งไหลลื่นตั้งแต่ออกตัว เหมาะกับการขี่ในสภาพการจราจรที่หนาแน่น ระบบเกียร์กึ่งอัตโนมัติยังคงเป็นจุดเด่นที่ใช้งานง่าย ไม่ต้องกำคลัตช์ให้ยุ่งยากมือใหม่ก็ขี่ได้สบายส่วนคนที่ขี่มานานจะยิ่งรู้สึกถึงความคล่องตัวและความสมดุลของตัวรถ น้ำหนักเบาทำให้ควบคุมง่ายเลี้ยวกลับรถหรือซอกแซกในเมืองทำได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนถูกเซตมาเพื่อการใช้งานจริง ซับแรงสะเทือนได้ดีบนถนนขรุขระทำให้การขี่ในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องผ่อนคลายมากขึ้น เรื่องความเร็วของ Honda Super Cub 2026 อาจไม่ใช่สิ่งที่หวือหวาเหมือนรถสปอร์ต แต่ก็เพียงพอและเหมาะสมกับคาแรคเตอร์ของรถ ความเร็วปลายทำได้ในระดับที่ใช้งานบนถนนทั่วไปได้อย่างสบาย การเร่งแซงในระยะสั้นทำได้มั่นใจ เครื่องยนต์ทำงานเงียบนุ่มไม่สั่นมากช่วยให้การขี่ระยะไกลไม่เหนื่อย เสถียรภาพของรถที่ความเร็วปานกลางถือว่าดีมาก ให้ความรู้สึกปลอดภัยและควบคุมง่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้ SuperCub ให้ความสำคัญมากกว่าตัวเลขความเร็วสูงสุด อีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้ Honda Super Cub ครองใจผู้ใช้มาอย่างยาวนานคือความประหยัดน้ำมัน รุ่นปี 2026 ยังคงทำผลงานได้ยอดเยี่ยมขี่ได้ไกลต่อหนึ่งถังลดภาระค่าใช้จ่ายในระยะยาวอย่างเห็นได้ชัด เหมาะกับยุคที่ค่าครองชีพสูงการดูแลรักษาก็ง่ายอะไหล่หาง่ายค่า service ไม่แพงทำให้ SuperCub เป็นรถที่ใครๆ ก็เข้าถึงได้และใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ในด้านราคา Honda Super Cub 2026 ถูกวางตำแหน่งให้อยู่ในระดับที่คุ้มค่า เมื่อเทียบกับคุณภาพความทนทานและชื่อเสียงของแบรนด์ Honda ราคาเปิดตัวคาดว่าจะอยู่ในช่วงที่จับต้องได้สำหรับผู้ใช้ทั่วไป เหมาะทั้งคนที่มองหามอเตอร์ไซค์คันแรก คนที่ต้องการรถใช้งานประจำหรือแม้แต่คนที่หลงใหลในความคลาสสิกและอยากมีรถที่มีเรื่องราวไว้ในครอบครอง เมื่อคิดถึงอายุการใช้งานที่ยาวนานและมูลค่าขายต่อที่ยังดี SuperCub ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว โดยสรุปแล้ว Honda Super Cub 2026 คือการผสมผสานระหว่างตำนานกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว มันอาจไม่ใช่รถที่แรงที่สุดหรือเร็วที่สุด แต่เป็นรถที่ซื่อสัตย์ต่อผู้ใช้ ขี่ง่ายประหยัดทนทานและเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่รถรุ่นอื่นเลียนแบบได้ยาก หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่อยู่กับคุณไปได้อีกนาน ใช้งานได้ทุกวันและยังให้ความรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่อง Honda Super Cub 2026 คือคำตอบที่ชัดเจน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมตำนานคันนี้ถึงยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่อง MotoPulse-b2r แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ